ได้อยู่ แป๊บนึงเธอ อันนี้
อันนี้ประตูแน่เลย
อันนี้ไม่ใช่ประตูเนี่ยประตู
อ้าวอ๋อ นี่ โอ้ มีช่องเข้าด้วยอ่ะทุกคน เข้าไปแล้วเจอห้องอะไรครับ
เข้าไปก็เจอห้องครัว
ไหนห้องครัว
นี่ไง
นี่ ต่อมาเดินเดินต่อมาเดินต่อมา เจอห้อง
ก็ เจอห้องทีวี
ทีวี เดินต่อเดินต่อ เดินต่อมาเจอห้อง
ห้องคอม
ต่อไป
ห้องนอน
ว้า
ห้องนอน ห้องนอน
ว
ห้องนอนมีสองเตียงด้วย ห้องนอนมีสองเตียงด้วย
อ่ะใครนอนนะ
ป๊าป๊านอน คุณแม่นอน หนูนอน กับคุณแม่
โอเค อันนี้เรียกว่าตั้งชื่อว่าบ้านอะไร
บ้านโรงแรมหรู
โรงแรมหรู ที่คุณฌอนทำไม
สร้าง
ใฝ่ฝันสร้างขึ้นมา โอเค เยี่ยมเยี่ยม